มาแล้วครับ มิตรสหายสายส้มครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาเอาใจช่วยกันครับว่า อ่า มหินทราครับ ของเราจะขึ้นได้ไหมครับ ไม่ว่ากันครับ <laughs> ก็หัวใจใหญ่กว่าตับอย่างเงี้ยนะฮะครับ คันนี้เป็นคูโบต้านะครับ ตัว หกสิบสอง แรงครับ คันนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันครับ ก็มาไถคู่กันนะฮะ อีกแปลงหนึ่งเป็น อ่า ดินแห้งครับ อีกแปลงหนึ่งส่วนนี้ก็จะมีน้ำ ปกติมันก็จะ อ่า ไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ แกก็ไถมาแบบนี้ทุกปีครับ มันก็มีน้ำนะฮะ อ่า แต่ละปิ้งมันก็ดินมันก็มีความแข็งพอที่จะเอารถลงไปไถได้ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่อย่างนี้ครับ แต่บังเอิญในตัวปิ้งเนี่ยฮะ อ่า เมื่อก่อนคันนามันเยอะไปหน่อย ทีนี้พอเอาคันนาออกมันก็เป็นจุดบอดครับ จุดที่มันเป็นคันนาใหญ่พอออกปุ๊บมันก็หล่มทันทีเลยฮะ ดินมันเหมือนมันขาดลงไปอะครับ จริงๆก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นรถแทรกเตอร์นะครับ ก็อยากให้แบ่งประเภทรถนะฮะ รถงานไร่ก็ อ่า ไปใช้งานไร่ ถามว่าใช้งานนาได้ไหม นาน้ำได้ไหม ก็ได้ครับ แต่ด้วยขนาดตัว อ่า มันก็อาจจะไม่มีความคล่องตัวเหมือนรถเล็กอะครับ ก็แบ่งเป็นประเภทใช้งานครับ หรือว่ากันตามเหตุปัจจัยของหน้างานแต่ละท่านไปครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ ถามว่ารถใหญ่ลงได้ไหม ลงได้ครับ แต่เวลามีปัญหามีอะไรมา มันก็จะหนักกว่ารถเล็ก ด้วยน้ำหนักตัวที่มันเยอะกว่าค่อนข้างที่จะ อ่า เยอะพอสมควรครับ แต่ถามว่า รถใหญ่ได้งานเร็วกว่าไหม ถ้าพื้นที่กว้างๆก็ได้งานเร็วกว่าครับมาครับ เดี๋ยวลองดูยกแรกครับว่าจะขึ้นไหมครับ ก็ให้กำลังใจครับ ผมก็ยืนอยู่บนคันนานะครับ ก็ให้กำลังใจ เดี๋ยวขึ้นไม่ขึ้น เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะครับ ให้กำลังใจกัน <laughs> หัวใจแก อ่า ใหญ่กว่าตับครับ สู้อย่างเดียว เอ้าครับ ลองดูครับ อ่า ยกแรกจะขึ้นไหม อ่า ก็เสียวครับ เสียวไอ้คันส้มมันจะลงไปด้วยฮะ <laughs> อ่า สงสัยต้องเปลี่ยนลายใหม่ ลองขยับลายใหม่ครับ คูโบต้าตัว หกสิบสอง อะครับ เฉพาะตัวรถอะหนักประมาณ สอง ตันนะครับ ถ้ารวมดันหน้ารวมผานผมว่าน่าจะมี สาม ตันนะฮะ หรือเพื่อนๆที่ใช้งานอยู่มีข้อมูลก็ อ่า แจ้งกันด้วยครับ ส่วนมหินทราตัว เจ็ดสิบห้า แรงเราอะฮะ เฉพาะตัวรถก็ สามจุดห้า ตัน รวมเวทด้านหน้ารวมกระเป๋าก็อยู่ประมาณ อ่า น่าจะมี สามจุดแปด นะฮะ รวมผานหลังครับ ก็อยู่ประมาณ สี่ ตันกว่าครับ สามกับสี่ อ่ะครับ สูสีครับ <chuckles> ลองวัดกำลังดู อ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนลายใหม่ครับ ยกแรกไม่ไหวฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนลายอะไรดูครับ เพราะว่า ดิ้นหนักๆไม่ได้ ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องขยับไปลายใหม่ละครับ มิดเลยอะฮะ <chuckles> นะ ลอง เดี๋ยวลองดูยกสองครับ เป็นยังไง เอาครับ เอาใจช่วยกันครับ อึ๊บ อ่า อ่า เอา ลองดูครับ อืด อ่า ไม่ขึ้น ไม่ขยับเลยอะฮะ ลองเปลี่ยนลายดูอีกทีนึงอะครับ ไม่ไหวฮะ <chuckles> ไม่ขยับเลยฮะ เผลอๆไอ้ ไอ้ตัว หกสิบสอง เราจะลงด้วยฮะ ดูแล้วนี่ ครับ จริงๆอย่างงี้ถ้ามีพื้นที่รอบข้างอะฮะ ดิน อ่า สลิงอะควรจะต้องยาว ยิ่งยาวยิ่งดีอะ สลิงอะครับ ถ้าสลิงสั้นๆนะฮะ รถลากมีโอกาสที่จะลงไปพร้อมๆกันดูดิฮะ ครับ มันมีปัญหาไอ้ปิ้งนี้นะฮะ ปิ้งอื่นๆแกก็ไถมาหมดแล้วครับ แกก็โหดเหมือนกันเอาเรื่องฮะ จิตใจแกก็ใหญ่เหมือนกันฮะ ครับ แกบอกว่าจมก็ไม่เป็นไร จมก็ดึงครับ อ่า แกไม่ได้วินนะฮะ จมก็ดึง เพราะว่า อ่า แกก็มีรถพรรคพวกก็มาวิ่งด้วยกันอยู่ครับ ขยับนิดๆนะครับ เหมือนจะขยับนิดๆนะฮะ อ่า ไม่ไหว ลองเปลี่ยนลายใหม่ครับ โอ้โห ครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้หกสองอะฮะ จะลงด้วยเลยฮะนี่ อ่า ลองขยับดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวครั้งนี้ไม่ได้อะผมก็ลองคุยกับพี่แกนะฮะเอาสลิงมาให้มันยาวขึ้นครับแล้วก็ เอารถคันไอ้ตัวคูโบต้าตัวหกสิบสองอะไปยืนตรงป่ายางนู่นนะฮะขยับไปให้ไกลเลยครับ พูดง่ายๆคือใช้สลิงยาวที่สุดแล้วอีกคันหนึ่งไปยืนบนบกเลยครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ขึ้นไหมขยับไหม ไม่กระดิกเลยครับ ไม่ไหวอะฮะ ไม่ไหวเดี๋ยวหกสิบสองเราจะลงไปด้วยฮะเดี๋ยวจะงานเข้าครับ จริงๆนะฮะเพื่อนๆรถรถแทรกเตอร์ครับถ้ามัน อ่ะลองดูครับ ทีนึงอึ๊บ อึ๊บ ไม่ฮะ ครับ อ่า จริงๆรถไถอะเวลาเราติดหล่มนะครับถ้าเรามีพรรคพวกไว้ด้วยอะฮะมันมันก็เป็นข้อดีนี่เนี่ยเวลาเราไปรับงรับงานอะไรต่างๆถ้าเรามีพวกไปด้วยอะฮะเวลาเกิดเหตุลักษณะนี้มันก็ได้ช่วยกันนะครับ อันนี้คือข้อดีของการมีพวกแล้วไปด้วยกันเยอะๆครับ ไปสักสองคันอย่างน้อยก็สองคันสามคันอย่างเงี้ยฮะเกิดเหตุอะไรก็จะได้ช่วยกันครับ อ่ะทีนี้รอบสุดท้ายเดี๋ยวลองดูครับทีนี้คุยกันใหม่แล้วครับก็ อ่าขยับรถไปนู่นเลยฮะแล้วก็เพิ่มความยาวของตัวสลิงให้ยาวที่สุดนะครับดูว่ารอบนี้จะขึ้นไหมถ้ารอบนี้ไม่ขึ้นก็ต้อง คงต้องหารถมาช่วยอีกแรงหนึ่งอะครับ จริงๆรถเวลาเราติดหล่มอะไรต่างๆนะฮะไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้เพื่อนๆไปวินล้อหรือเอาไม้ไปใส่ล้อใส่อะไรนะครับก็พยายาม ถ้ามีรถในละแวกข้างหรือมีพรรคพวกก็ใช้สลิงในการดึงไปก่อนครับจะเป็นการปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นดึงด้านหน้าหรือด้านหลังครับ การวินถ้าเราไม่มีทักษะพออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เสี่ยงที่จะทำให้อาจจะเกิด ความเสียหายต่อเพลาขับนะครับบางท่านบางท่านอาจจะเคยประสบการณ์มาแล้วครับอาจจะเรื่องของเพลาขาดหรือเสื้อตัว เพลาข้างอะฮะท่อนข้างแตกนี้ครับในรถที่มันเป็นรถขนาดเล็กอะครับแต่รถใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจะเห็นหรอกครับ เอาลองดูครับขยับไหม อึ๊บอึ๊บเฮ้ยขยับขยับขยับครับขยับไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ย ขยับอยู่ครับ โอ้โห อาโอเคครับโอเคขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโอเคครับผม โอ้หายใจโล่งนะครับ <chuckles> ครับเรียบร้อยครับโอเค อ่า อ่า โอเคครับไม่ต้องไปหาคันอื่นมาเพิ่มครับ <chuckles> อ่ะโอเคครับก็ผ่านพ้นไปแล้วครับกับมหินทราตัวเจ็ดสิบห้าแรงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะ ไปทำงานอะไรไปรับงานเกี่ยวกับอะไรครับโอเคครับฝากด้วยครับผม